สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในเรื่องคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีที่มีประวัติทางคดี รวมถึงพลวัตของอำนาจทางการเมืองที่ซ่อนเร้น ตอนที่ แปด การประเมินความเปราะบางของรัฐบาลใหม่จากปัจจัยรอบด้าน บทวิเคราะห์ทางการเมืองชี้ให้เห็นว่า รัฐบาลใหม่มีความเปราะบางสูง แม้จะมีเสียงสนับสนุนในสภาจากการรวมตัวของหลายพรรค แต่ความขัดแย้งภายในและการต่อรองผลประโยชน์ในการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรี อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐบาลได้ สถานการณ์นี้ทำให้รัฐบาลมีความเสี่ยงสูงที่จะประสบกับปัญหา และอาจมีอายุสั้นกว่าที่คาดการไว้ รวมทั้ง เรื่อง นิติสงคราม ในฐานะภัยคุกคามหลัก และเป็นปัจจัยความเสี่ยงที่ซับซ้อนอย่างมีนัยสำคัญที่สุดต่อเสถียรภาพของรัฐบาลคือสิ่งที่เรียกว่า นิติสงคราม ซึ่งหมายถึงสถานการณ์ที่ฝ่ายต่างๆใช้กลไกทางกฎหมายเพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้ามอย่างรุนแรงและรอบด้าน เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง การวิเคราะห์เชิงโครงสร้างพบว่าความเสี่ยงของรัฐบาลไม่ได้เกิดจากการกระทำผิดเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความสามารถของฝ่ายตรงข้ามในการใช้กลไกทางกฎหมายเพื่อสร้างเงื่อนไขในการพ้นจากตำแหน่ง การที่รัฐมนตรีหลายคนมีประวัติคดีที่ถูกตรวจสอบซ้ำซาก และคดีของนายกรัฐมนตรีที่ยังคงมีสถานะไม่แน่นอน ทำให้พวกเขาตกเป็นเป้าหมายที่พร้อมจะถูกยื่นฟ้องอยู่เสมอ สถานการณ์นี้จึงทำให้คณะรัฐมนตรีต้องพึ่งพิงอำนาจในการแต่งตั้งบุคคลในองค์กรอิสระ ผ่านเครือข่ายอำนาจเชิงอุปถัมภ์ที่เชื่อมโยงกับกลุ่มวุฒิสภาสีน้ำเงิน เพื่อป้องกันตนเองและรักษาความมั่นคงของรัฐบาล และพลวัตของอำนาจที่ขัดแย้งกันในระบบนี้ทำให้รัฐบาลต้องเผชิญกับความเสี่ยงทางกฎหมายอย่างต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันก็มีเครื่องมือทางอำนาจที่จะสามารถควบคุมกระบวนการทางกฎหมายเหล่านั้นได้ ซึ่งอาจส่งผลให้กลไกการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐทำงานได้ไม่เต็มที่ และสร้างความกังวลในระยะยาวต่อหลักนิติรัฐ คลิปหน้าเรามาสรุปภาพรวมความเสี่ยงและจุดเปราะบางของรัฐบาล ติดตามตอนหน้า อย่าพลาดตอนที่ เก้า สวัสดีค่ะ